โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับชาวราศีธนูลัคนาธนูในปักษ์แรกของเดือน มิถุนายนค่ะ สองห้าหกสาม มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า สโลแกนหมอ มาช้าเดี๋ยวมานะ นะคะ เอาหน้าเราธนูเหมือนกัน ต้องมีความยุติธรรม <laughs> เราทำแบบตะวันตกนะคะ อืม โอเคจ้ะ อ่ะ มา เด็กสิ้นปีอ่ะ ยังไงก็มีสิ่งดีๆนะ นะคะ อ่ะ โอเค ขอไพ่พลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ Sagittarius ขอไพ่พลังงานค่ะ ของชาวราศีธนูลัคนาธนู อือหือ อืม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  อืม เป็นไพ่เก้าเหรียญ เป็นไพ่เก้าเหรียญ แต่ทำไมมันเป็นเป็นเป็นภาวะความรู้สึกที่คุณเททิ้งหมดเลย ความรู้สึกของคุณที่มีตอนนี้ กับใครคนนึงก็ตามทีคุณเทเลย คุณเททิ้งหมดเลย ไม่เอาละ เทจ้า นะคะ เทหมดเลยกับความรู้สึก เทกับทุกๆสิ่ง แล้วกลับมาตีกรอบให้กับชีวิตใหม่ นะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับความคิดของตัวเอง มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ชาวราศีธนูลัคนาธนูจ๊ะ คุณมืดมนมานานกับความสัมพันธ์นี้หาคำตอบไม่ได้เลย ไม่มีอะไรชัดเจน ไม่มีอะไรชัดเจนเลย ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ อยู่อมทุกข์เยียวยามันมาตลอด แล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลง ทำให้ชีวิตของคุณเกิดความไม่เสถียร มันมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณ คุณเลยเทเลยค่ะ เทเลย เบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ อือหือ สองถ้วย รู้แหละว่าความสัมพันธ์นี้มันเข้ากันดี มันเข้ากันได้ดีนะคะ แต่ไพ่บอกเลยว่าสถานการณ์ที่คุณเจอคุณเทไปแล้ว แต่ว่าเทกันพักเดียว เขากลับมาใช่ไหม หรือสถานการณ์ทุกอย่างเป็นการสลับกันได้ เขากลับมา คุณเองก็อยากกลับไปนะคะ คือการเงียบใส่กันเป็นสถานการณ์แบบไซเลนนะคะ อืม แต่ไพ่สองถ้วยก็มาบอกแหละ คุณยังมีอะไรบางอย่างที่จะต้องคุยกันนะคะ คบกันอยู่ เนี่ยไพ่สองถ้วย นำพาพวกคุณกลับมาเจอกัน กลับมาคุยกัน คบกันอยู่อะนะคะ แล้วเป็นยังไงอีกสถานการณ์ของพวกคุณค่ะ อือฮึ ไพ่ The World และสามดาบ เป็นกันอยู่อย่างเงี้ย ทะเลาะ มีปากเสียง มีปากเสียงรุนแรง มีปากเสียงพูดจากันไม่เข้าใจนะคะ มีความรู้สึกทุกข์นะคะ มีปากเสียงกันนะคะ ไพ่ The World แต่สุดท้ายก็กลับมาสู่ความ ความเข้าใจผิดที่ไม่ดีต่อกันก็กลับมาหากันอยู่ วนๆเวียนๆไปไปมาๆนะคะ ไพ่สามดาบ ภาวะของ ไพ่สามดาบ ภาวะของของเรื่องของทัศนคติ เรื่องของความรู้สึกนะคะ อือฮึ แต่ไพ่ The World มันก็เป็นไพ่ที่แบบ คุณมีปัญหากันเรื่องของระยะทางด้วยในบางคน มันเลยเป็นปัญหากับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ก็เป็นได้ บางท่านคุยกับชาวต่างชาติ มันไกลกันนะคะ ก็เป็นปัญหา ที่เขาระแวงคุณ คุณระแวงเขาอยู่แบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อไปค่ะ ขออนุญาตด้วยนะคะ ฝนตกนะ เออ ดูกันต่อไปว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนูจ้ะ Master of Swords The Devil บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ หนึ่งถ้วย เป็นไพ่ที่ดีนะ ธนู โอเค หนึ่งดาบ เอาชัดเจน เขารู้กับสถานการณ์นี้นะ ว่ามันเป็นยังไง แต่เขาจัดการอะไรกับมันไม่ได้ ถ้าคุณรู้ว่าเขาอยู่ใน status ไหนอะนะ เข้าใจนะคะ เออ ถ้าคุณรู้ว่าเขาอยู่ใน status ไหน แล้วคุณก็เช่นเดียวกันว่าอยู่ใน status ไหน จะกี่คนในความสัมพันธ์นี้ก็ตาม เขาทำอะไรไม่ได้ เขายัง เขายังอยากมีคุณในชีวิตนะ ยังอยากมีอยู่นะคะ อือฮึ เขากำลังคิดจะจัดการกับเวลาอยู่ ให้มันเข้าที่เข้าทาง เพื่อให้คุณเข้าใจเขามากขึ้นนะคะ เขามีภาวะเงียบไป เงียบไปคิดที่เงียบอะ เงียบไปเพราะไปคิด ไปคิดอยู่นะคะ ไปคิดอยู่ เพราะว่าเนี่ย แต่ไพ่หนึ่งถ้วยอะ เนี่ย หนึ่งถ้วย ให้ดูหนึ่งถ้วยก่อน ไพ่หนึ่งถ้วย คือความรู้สึกของจริงที่เป็นความรู้สึกจริงใจเขายังมีให้คุณอยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ ไพ่หนึ่งดาบก็ออกมาบอกว่า พอปัญหามันเยอะๆเข้า มันทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจแล้ว และเริ่มคิดว่าไม่อยากผูกมัดกับความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะว่าการที่มันมีปัญหากันเยอะขึ้นนี่แหละนะคะ ให้ระวังนะ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูแนวโน้มค่ะ หมอต้องพูดแข่งกับฝน แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ห้าดาบ คุณไม่ทิ้งกันง่ายๆหรอกนะคะ โอเค คุณไม่ทิ้งกันง่ายๆหรอกค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ มันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาให้พวกคุณต้องแก้ไข เป็นปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันในความสัมพันธ์นี้ แล้วจะเกิดการทะเลาะกันเหนื่อยเลย แล้วปัญหาจะหลุดลอยไปเอง โดยที่พวกคุณก็จะไม่ได้แก้ไขมัน The Fool ทุกอย่างจะปล่อยไปแบบไม่มีแบบแผนอะไรใดๆ ปัญหาจะถูกกองไว้ตรงนั้น แล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณสุดท้ายจะเป็นยังไง คุณมีแนวโน้มที่จะห่างกันนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีมูล เอ้ย ราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ไพ่ The Moon นะคะ The High Priestess คุณมีแนวโน้มที่จะห่างและเงียบหายกันไปนะคะ ไพ่ The High Priestess บางคนเป็นคู่กันแต่อยู่ในบ้านเดียวกัน แต่ก็เงียบใส่กันเหมือนเหมือนเหมือนกับแบบเห็นกันเป็นอากาศอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะคะ ห่างกันไปแต่ยังไม่ใช่เลิกหรือ convert นะ ยังห่างกันไปเงียบกันไปนะคะ สามเหรียญออกมาบอกว่าถึงเงียบกันไปคุณก็ส่องเขา เขาก็ส่องคุณ ทั้งคู่ยังอยากอยู่ในสถานการณ์นี้ แต่แค่ว่าอยากให้ความเงียบเป็นตัวแก้ปัญหาความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู หมอต้องตะเบงเสียง กับฝนนะคะ ขออภัยด้วย อยากรีบอัดอ่ะนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ คือผมวุ่นวายมาก ไม่ได้เข้าร้านทำผมเลย ไม่ได้ตัดเลยนะคะเนี่ย จะไปตัดอยู่เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ การงานหนึ่งใบของชาวราศีธนู ลัคนาธนูค่ะ กับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายคุณจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะ ในช่วงนี้ขอความช่วยเหลือจากใครได้ดีนะคะ การร่วมลงมือทำอะไรต่างๆกับทีมจะได้ทีมเวิร์คที่ดีนะคะ หรือคุณไปร่วมหุ้นอะไรกับงานที่สองของคุณงานที่สามของคุณเป็นงานจ็อบพิเศษต่างๆ จะได้รับผลตอบรับอย่างดีนะคะ อืม การเงินของคุณหนึ่งใบค่ะ โอ้ไพ่ดีนะเป็นไพ่สิบเหรียญเลยอะคุณจะมีเงินเยอะธนูเงินเข้าเยอะ แต่มีโอกาสเงินออกเยอะเหมือนกัน อือฮึคุณอาจจะมีการเอาเงินไปลงทุนอะไรหรือเปล่าธนู ในในทางใดทางหนึ่ง คุณมีเงินเยอะนะ แต่คุณเอาเงินไปลงทุนกับอะไรบางอย่าง ระวังเรื่องการลงทุนอะไรที่ไม่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ในช่วงนี้นะคะอ่ะฮะ อืม เรื่องหุ้นไม่ค่อยดีอ่ะธนูช่วงเนี้ย ดูดีๆก่อนนะ อืมอืมอืมแต่ก็ไม่ใช่แบบโหหมอทักอย่างนี้เทขายเลยไปค่ะโอ้ไม่ใช่ใจเย็นก่อน คุณต้องดูก่อนว่าคุณยังไงนะคะมันเป็นดวงทั่วไป อือฮึงานอะไรที่เป็นลับๆอ่ะ หรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นลับๆอะไรต่างๆ ที่มันไม่ชัดเจน เรื่องเงินที่คุณจะเอาไปลงทุน แล้วอะไรมันยังไม่ชัดเจนให้ดูให้ดีก่อน มีโอกาสที่มันจะไม่ได้รับผลตอบแทนอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ลองดูให้ดี ลองดูให้ดี แต่เงินคุณเยอะจะมีเงินเข้ามา แต่มีเงินเยอะจริง แต่มีโอกาสเสียเงินเยอะเช่นเดียวกันนะคะ มาดูคำแนะนำของ คน โสดชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ Relax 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 your ex นะ The time The time has come to clean your energy พักก่อน เพื่อให้พลังงานในชีวิตของคุณกลับมาก่อน ชาร์จแบตให้กับตัวเองก่อน ชาร์จแบตให้กับตัวเองก่อนค่ะ ในช่วงนี้ความสัมพันธ์ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ คนโสด ชาร์จแบตให้กับตัวเองก่อน นะคะ อือฮึ แต่ไพ่ก็ยังบอกว่าคุณก็ยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้นะ แต่ว่าพัก พักไปด้วย เปิดโอกาสให้กับตัวเองไปด้วย ระวังไปด้วยนะคะ เซฟไว้ก่อนนะคะ อืม มาดู เอ่อ คนมีคู่ เอ้ย ไม่ใช่สิ คนสถานะไม่ชัดเจนค่ะ Children Infinity Supply Your love life อืม สถานะไม่ชัดเจนเดี๋ยวนะ โอเค สถานะไม่ชัดเจน นี่มันยังไม่ใช่จังหวะ ที่คุณจะเทใจ กับความสัมพันธ์นี้ทั้งหมดนะ อือฮึ ที่จริง Children น่ะ แป้งมีความรู้สึกนะ คือแป้งเป็นการทำนายที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ถ้าเป็น Oracle Card แป้งจะเอามาเป็นคำแนะนำดีกว่านะคะ อือฮึ เป็นคำทำนายได้ด้วย และเป็นคำแนะนำที่แฝงไปด้วยในตัว เหมือนแนะนำประมาณว่า คุณจงไม่ต้องคิดอะไรในช่วงนี้ เพราะคิดไปก็ปวดหัว ทำอะไรกับเขาไม่ได้ ปล่อยอย่างเดียวเลย ปล่อยวางอย่างเดียวเลย เข้าใจว่าทำไมไพ่แนะนำอย่างนี้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไง อย่างที่แป้งอ่านไปเมื่อกี้ อืม ต้องปล่อยวางอย่างเดียว ปล่อยวางให้เวลาเป็นตัวจัดการกับมันบ้าง เราไม่ต้องลุกขึ้นมาจัดการกับทุกๆอย่างเสมอไป นะคะ แต่อ่ะใช่ แต่ถ้าในกรณีผิด คุณผิด คุณก็ต้องลุกขึ้นมาขอโทษนะคะ อย่างที่บอกนี่เป็นการเป็นดวงทั่วไป เป็นดวง general นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะ ทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวราศีธนูค่ะ Sagittarius เป็นอย่างไร คำแนะนำด้วย Warm waiting for That what timing is at which you have life take some free time with your own rest อืม ไพ่ก็เหมือนจะแนะนำอีกอะมันไม่มีมันไม่มีเส้นทางที่จะสวยงามหรือโรยไปด้วยกลีบกุหลาบเลยนะคะ ในทุกๆความสัมพันธ์ มันต้องมีปัญหากันบ้าง แต่ไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณน่ะอยู่กับตัวเองบ้าง อย่าเอาเขาเป็นที่ตั้งกับความสัมพันธ์มากจนเกินไปนัก ถึงแม้ว่าคนมีคู่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณจะเอาอะไรเป็นที่ตั้งกันอะสำหรับคนมีคู่เป็นมีลูกมีเต้าเป็นครอบครัวหรืออะไรเนี่ยนะ สิ่งที่คุณต้องเอาเป็นที่ตั้งคือเรื่องของอนาคตเป็นที่ตั้ง ส่วนไอ้เรื่องของความสัมพันธ์น่ะ คุณอาจจะต้องได้ใช้มันน้อยลง นะคะ แต่ว่า อย่างน้อยๆมันทำให้คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้รู้ว่าใจตัวเองตอนนี้เป็นยังไง ได้มาสำรวจความคิดของตัวเองว่าดีไหม มีความสุขดีหรือเปล่า ถ้าเราเริ่มรู้สึกไม่มีความสุข คราวนี้เราจะเริ่มมีเหตุผลแล้ว เออ ฉันเริ่มมีความสุข งั้นไปคุยกับแฟนของฉันดีกว่าว่า เออ ตอนนี้ฉันเป็นอย่างนี้เรามาแชร์ แชร์กันไหม ว่าเราอย่างนี้กันไหม เราทำงานมากจนเกินไปไหม เราเลี้ยงลูกมากจนเกินไป ไม่ได้มีเวลาสวีทกันไหม ไปทานข้าวกันไหม ไปอะไรกันไหม แล้วเหตุผลมันจะมากขึ้นกว่าอารมณ์ เข้าใจที่ฉันพูดนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเลย มันจะมีแต่อารมณ์ อารมณ์ อารมณ์อย่างเดียวอะ การได้อยู่กับตัวเอง การได้ฟังเพลง การได้ดูซีรีส์ ใช้ชีวิตกับตัวเอง ทำอะไรสบายๆ มันก็ดีนะ ลองไป adapt ใช้ดูนะคะ ลองไป adapt ใช้ดู โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดที่ลิงก์ได้เลย แป้งมีทั้งหมด สาม ลิงก์ด้วยกัน เป็นลิงก์ Facebook Fanpage ของเรานะคะ หมอแป้ง Magic Tarot แล้วก็เป็น Instagram ส่วนตัวของแป้งฝากไปกดติดตามกันด้วยนะ <laughs> นะคะ เผื่อจะแบบเผื่อจะไปดูไลฟ์สไตล์ของหมอ แต่บางทีแป้งก็ชอบไลฟ์ใน ไอ จี เหมือนกันนะ ไลฟ์แป๊บๆอะ คือทำงานอยู่อยู่ที่ไหนแล้วแบบ รู้สึกอยากไลฟ์หรือไปเจออะไรแปลกๆนี้ก็จะจะมาไลฟ์นะคะ ในใน Instagram นะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โชคดีนะคะ ก็สวัสดีค่ะ